แฟนๆ Coreball Cafe ครับก็วันนี้นะฮะทีมชาติในเรื่องของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปก็กลับมาลุยกันอีกครั้ง เดี๋ยวจบ 2 นัดนี้นะฮะก็เรียบร้อยละเราได้ครบ ทั้งแชมป์กลุ่มแล้วก็รองแชมป์กลุ่ม จากนั้นก็เข้าสู่การเพย์ออฟแล้วก็การจับสลากฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะฮะซึ่งปี 2026 เนี่ยแข่งกันที่สหรัฐอเมริกาแคนาดา แล้วก็เม็กซิโกนะครับคืนนี้สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษลงสนาม อาจจะไม่มีความหมายสักเท่าไหร่แล้วนะฮะเพราะว่าในกลุ่ม K ในอังกฤษชนะ 6 นัดรวดนะมี 18 แต้มเต็ม ก็ไม่มีทีมไหนจะแซงพวกเขาแล้วนะครับแอลเบเนียเซอร์เบียแซงไม่ได้ละ อังกฤษได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นทีมแรกเลยนะในโซนยุโรป และแอลเบเนียกับเซอร์เบียอยู่ในสถานการณ์ที่คลาสสิกด้วยนะฮะแอลเบเนียเนี่ย6นัดเท่ากับเซอร์เบียแต่แอลเบเนียมี 11 แต้มเซอร์เบียมี 10 คืนนี้นะฮะถ้าอังกฤษชนะเซอร์เบีย และแอลเบเนียบุกไปชนะอันดอร่าซึ่งมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะจะเป็นการยืนยันด้วยครับว่าแอลเบเนียจะได้ที่ 2 โอ้โหคือจุดสำคัญเลยฮะแอลเบเนียเนี่ยออกสตาร์ทด้วยการแพ้อังกฤษ 2-0 จากนั้นอีก 5 นัดเหลือเชื่อนะครับชนะ 3 เสมอ 2 และ 1 ในนั้นครับมีเกมที่พวกเขา บุกไปชนะ เซอร์เบียด้วยครับก็ ทำให้ เซอร์เบียอยู่ในสถานการณ์ที่โอ้มีโอกาสจะไม่ได้ไปบอลโลกสูงอะอังกฤษได้ที่ 1 แน่นอน นะครับ และสภาพทีมของสิงโตคำรามจากที่เรียกโตกันมาที่ถอนตัวไปแน่ๆแล้วก็คือนิกโพป แล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะก็ได้รับบาดเจ็บในพรีเมียร์ลีกช่วงสุดสัปดาห์นะถอนตัวไปแล้วเพราะฉะนั้นโทมัสทูเคิลครับก็เรียกเทเวอร์ชาโลบานะครับแล้วก็เจมส์แท็บฟอร์ดครับมาเสริมแทน ส่วนมาร์เกฮียังไม่ได้ถอนนะฮะแต่เจ็บก็คงไม่ได้มีชื่อนั้นนี้ฮะ เลือกตามสบายแล้วฮะทูเคิลจะใช้ใครดีฮะแฮร์รี่เคนจูดเบลลิงแฮมซาก้าแรดฟอร์ดโฟเดนครบครันเลยฮะแถมเซอร์เบียนะครับไม่มีเล็กซานดรามิโตวิชกองหน้าตัวเก่งด้วยครับ เหลือแค่ดูซานวลาโอวิชก็เบาลงไปเยอะฮะและที่สำคัญอังกฤษเจอกับเซอร์เบียล่าสุด พวกเขาบุกชนะเซอร์เบีย5-0ด้วยครับหวานเจี๊ยบนาทีนี้สู้กันไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเล่นในบ้านนะฮะนั่นหมายว่าอังกฤษชนะ3-0นะ มันมีคู่หนึ่งที่น่าสนใจฮะในกลุ่ม I นะฮะ เพราะว่ามีคนเชียร์นอร์เวย์กับอิตาลีนี่เยอะเลยครับนอร์เวย์เล่นไป6นัดชนะเหมือนอังกฤษเลยครับ6นัดรวด 100% 18 แต้มอิตาลีชนะ5แพ้1ก็คือแพ้นอร์เวย์ไง 3-0 ก็ตามอยู่3แต้มทีเนี้ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งฮะที่เหลือเชื่อครับคือประตูได้เสียของนอร์เวย์แม่งบวก26ลูก อิตาลีบวก10ก็ถือว่าเยอะแล้วนะนี่บวก26ลูกเพราะฉะนั้นประตูได้เสียมันต่างกัน16ประตูและ กฎของฟีฟ่านี่เขาให้ดูที่ประตูได้เสียครับ การที่นอร์เวย์นำอยู่ 3 แต้มก็เลยเหมือนว่าตอนนี้นำอยู่ 3 แต้มครึ่ง ถ้าคืนนี้นอร์เวย์ชนะเอสโตเนียได้ในบ้านตัวเอง ซึ่งมันน่าจะเป็นงั้นเพราะนอร์เวย์แม่งได้เปรียบ 4 stroke อะต่อให้อิตาลีบุกไปชนะมอลโดวาเหมือนกันระยะห่างมันก็จะเป็น 3 แต้มเหมือนเดิม แต่อย่างที่แม่บอกประตูได้เสีย 26 ลูก16 ประตูที่ห่างกันเนี่ยมันทำให้เหมือนกับนอร์เวย์นำ3แต้มครึ่ง และนัดสุดท้ายอิตาลีเจอนอร์เวย์ก็จริงแทบจะไม่มีความหมายเลยอย่างถ้าแข่งกันในวันนี้อิตาลีต้องชนะนอร์เวย์8-0นะถึงจะแซงเพราะฉะนั้นแฟนอิตาลีต้องทำใจนะอาจจะได้เล่นเพลย์ออฟเท่านั้นนะฮะและนอร์เวย์ก็น่าจะเป็นแชมป์กลุ่มเพราะคืนนี้โอ้โหเจอกับหมูน้อยเลยฮะน้าแมวฟันธงว่า 4-0 หรือ 5-0 เนี่ยต้องมีนี่ขนาดโอเดกาเจ็บนะแต่เออร์ลิงฮาแลนด์แม่ง top form ตลอดอ่ะยิงในรอบคัดเลือก 12 ประตู แล้วมีตัวประกอบดีๆด้วยครับอเล็กซานเดอร์ซอลอตออสการ์บ๊อบอันโตโนนูซ่าพวกนี้ครับก็ 4-0 5-0 ไม่น่าจะยากจนเกินไปสำหรับนอร์เวย์ที่มีเออร์ลิงฮาแลนด์นะเป็นกองหน้าตัวเป้านะน้าแมวฟันธงนะอังกฤษ 3-0 นอร์เวย์ 4-5-0 คืนนี้รอลุ้นนะครับว่านอร์เวย์จะไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในคืนนี้เลยหรือเปล่าจริงๆถ้านับทางคณิตศาสตร์ก็อิตาลียังมีลุ้นแต่ว่าในทางปฏิบัติถ้าคืนนี้นอร์เวย์ชนะก็จบข่าวครับผม